ไปดีป่ะลุง อันนี้กามาบอกกันกับต้องลองยากมัน ว่าสุยดอนแยงปะลูกน้ำกับว่าเป็นลายหนึ่งเนาะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ อันนี้บอนนี้เขาเคยมาตรงนี้เป็นทางแดง ทางแดง ว้าตีน้ำหลายหลาย
แม่น้ำใหญ่
แม่น้ำใหญ่นะปะลูกนี่นะ เรือหาปลาเลิกอยู่นี่เจ้า
ปลา ไม่
ว้าติดน้ำโคงเนาะ ซุยดอนแยงตอนนี้ก็ ปลากวางเติบตัวนี้นะกวางเนาะ
โอ้
กวางได้ดินะกู บักหลายแต่
การ
ปลาติ
การ
กว้างเติบได้ดินะปลาเติบ ในการแซงว่าดูดน้ำเขาด้วยนี่ขึ้นก็ได้เนี่ย ครับ ครับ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 เมื่อได้เนี่ยมาดู ปลาที่
โมงเลย4 โมงแรกแล้วบ่นี่
ใกล้สิเข้าหาโมงแล้วตอนนี้นะ
4 โมงปลาย5 โมงเลยเนาะบรรยากาศกับความแรง
ว้า
โอ้ย
โอ้โหน้ำ
งาม
อันนี้ยาป่ะเนี่ย
น้ำเบอร์
มีน้ำอยู่ดินะ มีน้ำอยู่ดินะ
ยักษ์เด้ นี่นะ
บ่มี มีดอกบัวมีน้ำได้เดียมีน้ำได้เดีย
มี ห้วยม่วงที่หมากวะเนี่ย
ว้าติ คันแม่ทางต้นไม้ก็ที่ออกเห็นวิวเลยสิ งามเนาะ เดี๋ยวว่า ว้าโคตรใหญ่ ใหญ่สุดๆเลยนี่นะ สุดอันนี้บ่ อันนี้หน้าแซงปะลุงนี่หน้าแซงหน้าแซง
โอ้หน้าแซ่
ดอกบัว ดอกบัวมันก็มาซื้อเขาก็มาตึกเบ็ดนั่นตัวนี้นะ
เจ้าขายหมากบัว
ที่ คือว่าใหญ่เติบหมูน้ำตัวนี้เนาะไปลุง สุยดอนแยง น้ำกว้างใหญ่ หาหอยเด้เนาะ ขี่เอื้อลงก่อน
อีกหาหอยเชอรี่
กว้าง
หน้าแซงงามดีพวกหน้าแซง
คือว่ากว้างเติบ กว้างกว้าง
มีแขก
ว้า ติ
มีแขก บ้านน้ำคลองเนาะ
โอ้ยคันว่ามีแขกก็เจ้ากับลุงหาแล้ว
นี่
อุ้ยมีหมู่บ้านนี่นะ เด้นี่มีหมู่บ้านนี่นะ นี่เด้นี่
อ่ะ
ร้านอาหาร
มาอยากเที่ยวก็มาเที่ยว
วัด
อุ้ยพระ
พระลุงพระใหญ่
อุ้ยมาใหญ่
ฟ้าคือว่ากว้างฟ้าทางนี้
บอนที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวบอนท่องเที่ยว
เด้ยามสงกรานต์เขาก็มานั่งเที่ยวเนี่ย
น้ำตก เออเขาก็เคยมาว้าที่ตัวนี้น้ำโตน
ยามสงกรานต์ เออเขาไปเล่นน้ำตูน
น้ำโตนด้วยนี่
โอ้
ว้าที่ตัวเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่สุด อันนี้
มาเลยฟัง
เอาหลดลงก็ได้เดี๋ยวนี้นะ
มาเที่ยว เที่ยวซุยดอนแยงเขาอ่ะ
ซุยตอนนี้ เออ
มีร้านเขาคงมาหาร
เอา แต่ว่ามีเบิดกันนี่
อุ้ยเขาตัดอีหยังวะ
ตัดเห็ดตั้ง
เออผักนี่ ตั้งนั่งก็ได้อุ้ย
ปอดที่ ใหญ่กว้าง
โต
แหวกกินเพิ่มยัง
จอดรถอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ พระเจ้าก่อนเลย นี่นะ
นาแซงนาแซงนี่นะนาแซงลูก
แนวของแนวของ
พอหลดจังว่าสิเขาไปกินเพิ่มเยอะ
ฮะ ทางนอกบ้านนี่ จอดรถอีหยังพ่อ เขานะเฮ้ยงามบัดนี้
ปลาที่เขา
เขาหน้าแซงสำเขาหน้าปี
เห็นยังบ่ บ่
ไผ
กระปอมลุงดีนะกระปอมดีนะ
อย่าบังใกล้ไร
ไป
อีร้อยก็อย่าหมุนก็ลูก
กระปอมก็แดง
ไปถ่ายไปขี่นี่บ่ได้ไปถ่ายรูปบ่ได้น่ะ เออ เขาหน้าแซงงาม
ปลา
ถ่ายแล้ว
ปลาลายเด้อเนี่ย ปลาที่หมูน้ำใหญ่ เหลือจะมีเสียงเพลงนำเราไปลงขอโทษขออภัย ปลาที่ กว้างเลยไปลง เสียงเพลง ปนกัน ดอนยังสุย กว้างบ่สุดพอ ยังบ่สุดซ้ำเลยเนี่ย ป้าอันนั้นก็เหือได้ฮะเหือน่ะกันเด้น่ะเป็นเหือนน่ะเหือได้ฮะ
เนาะ
เหือ เหือ เอาว่าสิจุดมีแค่นี้ก่อนนะ ใช่
ตัวนี้หน่อยนะพวกนี้ร้ายนะ
ใช่ หลายปลา เอาจีภาพมันก่อนนะปลุงก็ออกแล้วจากซุยดอนแยง อันนี้สิเป็นนาแซงเนาะ ไปซื้อหมากบัวมาก็ได้10,000ได้สองอัน ธรรมดาโอ้ยธรรมดาซื้อ10,000ได้3อันพุ่นเขามาใส่การแบบซื้อคนละอันซ่า ก็แม่นได้กินหลายบดทุกคน
เออแม่ย่านี่นะไปกำสารนะ
เออ กินหมากบัวน่ะ กินหมากบัวแนวใด กินแนวใด
แกะอันนี้มันออก แล้วก็กินอันนี้
เออ ปอกดูค่ะ ปอกมาดู เออ ปอก ปอก อวยมาดีๆ เออ เออ กินบัดนี้ แซ่บบ่
แซ่บ สบายดีป้าลุง แซ่บอีหลี
แซ่บ ปอกดูค่ะ บางทีป้าลุงบ่เคยกินเด้อ นี่ได้หมากมันป้าลุง อากาศดีหลาย บรรยากาศตามธรรมชาติเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ประมาณ 5 โมงปลาย ตลาด มีตลาดเด้อ ปอกกินเบิ่งดูค่ะ นาแซง ป้า มีแต่คนเฮ็ดนาแซงเด้อป้าลุง อุ้ย ตัวนี้เฮ็ดก็งามนาแซง ปอกดู น้องออนกินให้เบิ่งป้าลุง หมากมันมีอยู่ นี่กินบัดนี้ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บเลย บ่เคยกินได้หมากบัว อยู่ทางเฮามันบ่มี ธรรมดาซื้อร่วมกันน่ะ 10,000 ได้สามซองพุ้น อันนี้ซื้อคนละอัน ป๊าด นาแซงเนาะ มีแต่นาแซงทั้งนั้น เกี่ยวหญ้าให้งัวกับพี่ เป็นหมากเป็นฮวงหมดแล้ว เป็นหมากเป็นฮวงหมดแล้วค่ะ ดุดดุดดุดเจอ กิน กิน เอากิน เฮาว่าสิไปลองไปซื้อปิ้งไก่ บ่ได้กินซ้ำ ปิ้งไก่ รถเขาเจ้าเมือก่อน นาแซงก็ดีแฮกะงาม น้องดำก็ได้อยู่บัวหนึ่ง บัวน้อย ได้ออกหมากไปเลยนาแซงนะ ป้าค่ำเลยได้นะ เนี่ย ลุง คลิปนี้เฮาก็สิได้ลาเลยเนาะป้าลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอไปหาส้มตำน้ำดำนั่นเดี๋ยวนะป้าลุง คุณลุงหนาไปแล้ว สบายดี ตอนนี้ก็สิเมือฮอดอัน นี้ได้ฮอดปั๊มน้ำมันนี่ป้าลุง บายบาย